คือฉันอยากดูลายมือเธอไม่ใช่อะไรหรอกเอามาข้างเดียว เหมือนฉันไหม เนี่ยน่าจะชีวิตดีนะ
อ๋อ
แต่ฉันเคยดู
ไม่มีตังค์กินข้าวน่ะชีวิตดีเหรอ
แหมเดี๋ยวสิ ไม่ นั่นไงแต่ว่าเล็บนิ้วกลางยาว นิ้วกลางยาวเอ้ยไม่ใช่นิ้วกลางขอโทษ นิ้วชี้กับนิ้ว นางนางอันไหนยาวกว่ากันวะอ๋อนิ้วชี้เขาบอกว่าถ้านิ้วชี้ยาวกว่าของฉันน่ะ อย่างนี้ของฉันนิ้ว นางเตี้ยกว่าไอ้นี่ยาวสูงกว่า แสดงว่าชีวิตมีอีเหลือเธอถาดนี่ชีวิตน้องดีแน่นอน
อ๋อสาธุสาธุเพียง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 
จริงแต่ว่าเป็นคนดูไพ่เหรอจริงๆอ่ะฉันจะซื้อมาดูไพ่เหมือนกันนะแต่ว่าฉันอ่ะดูไม่เป็น <laughs> ฉันดูลายมือพอได้อยู่แบบ เพราะว่าลายมือฉันอ่ะอย่างนี้แล้วฉันก็ไปดูในเว็บเอาว่ายังไงไงเป็นคนดูละเอียด
ไม่บอกตัวเองก่อน
ดูในเว็บ ลองดูในเว็บ
ไม่ขอตังค์กลับบ้านก่อน
เออกลับบ้านก่อน
ขอตังค์กลับบ้านก่อน
ขอเหมือนกันไม่มีแล้วนะ
ไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยว
ขอตังค์หน่อย
ขอตังค์หน่อย
ไว้ใจเธอหน่อย
จะถามว่าอยู่แถวไหน
นี่หนึ่งขอตังค์หน่อย
นั่นน่ะพี่ก๊อฟอยู่ไหนก็อยู่นั่นแหละ
นี่นครอะไร
ฮะ
นครสงขลาเหรอ
น่านไปยังไงนั่นน่ะ
เป็นคนนครไหน
เป็นคนนครสวรรค์
อ๋อนึกว่านครศรีธรรมราช <laughs> เห็นช่วงนี้ก็หายตัวนะมีแต่อีเนี่ยรู้ลึกขู่คนเดียวแต่อุบอิบอุบอิบ
หายไม่ได้หาย
ไปไหน
ฮะเรียนไง
เรียนอะไร เรียนเป็นหมอดูเหรอเรียนตามมอสเหรอไม่เอานะอย่าไปเรียนตามมอส
ใช่ กำลังขอเป็นลูกศิษย์อยู่
ฮะ
กำลังขอเป็นลูกศิษย์อยู่
ไม่รู้สึก
เป็นลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์
อ๋ออย่าเลย โอเคแป๊บนึง นะคิดถึงมากเลยตอนแรกฉันนึกว่าจะไม่ได้มาหาเธอแล้ว
อ้าวทำไม
เพราะว่าต้องไปโรงพยาบาล
อ๋อเป็นไรครับ
ต้องไปดูอาการข้อตรงเนี้ยเพราะว่าพี่ปวดตรงเนี้ยตอนเช้าปวดตึงมากเลย ดูดิตึงมันตึงตั้งแต่ที่ตึง
อ๋อไม่ก็จะถ่ายรูป
<laughs> ก็ประเด็นคือหล่มอะแต่ตอนแรกอะ
เดี๋ยวจะได้ไปต่อแถวยายเจมต่อเอ้ยลืม
ไป ลบจะจีบมั่นหลบไป
ปล่อยมันไปก่อนจะถ่ายรูปไปก่อน
ไอ้คุณไม่เคยไป
ไม่คือเราลาพี่ดิวมาหลายงานแล้ว
ช่วงนี้เขาทำงานหนักช่วงคนนี้เขาทำงานหนัก
หาช่วงนี้
ก็เลยไม่ค่อยได้ เปล่าเขาเถอะ
ไม่ตอนเนี้ย
ชีไม่ค่อยได้ออกมาชี
ช่วงเนี้ยฉันน่ะฉันเพิ่งสอบติด10อันดับตอนแรกอะพี่คิดว่าทำไม่ได้เพราะว่าตอนนี้พี่สอบวันศุกร์ ที่ทำ part แรกไม่ได้ แต่ว่าได้เฉย
ของวันนี้เอสเปรสโซ่คือเพลงอะไร
อ่ะ เอ็ดไม่อะไรนะ
เอสเปรสโซ่คือเพลงอะไร
อ๋อคากาแฟไงของหญิงลีอ่ะ หญิงลีดิวทำไมอะถามแล้วคือยิ่งคือเหมือนฉันตอบคำถามผิดอะ คือแค่วันนี้ฉันลุ้นผลสอบฉันก็จะตายห่าแล้วนะ ตอนแรกฉันนึกว่าฉันจะไม่ได้เป็นฉันจะไม่ติดแล้วนะตอนแรกอะจะไม่ติดรอบสัมภาษณ์กลายว่าขับติดเฉยเลยเพราะวันศุกร์ ที่ทำไม่ได้
อ่ะ
<laughs> ทำไม่ได้พัดหนึ่งแล้วแบบ ทำไม่ใช่ทำไม่ได้หรอกทำไม่ทันยังไม่ทันแบบรวมสูตรเลยนั่งแยกข้อมูลก็ยังไม่เสร็จ ก็เลยกลายว่าอ้าวทำได้แค่ไหนแค่นั้นสุดท้าย ติดเฉยเลยแบบงงๆ
เก่งเก่งมาก
Handcrafted.
เพราะว่าทำ part สองได้ไง part สองมันคะแนนเยอะกว่า ทำเกือบไม่ทันเหมือนกันแต่ว่าด้วยความว่าสมองฉันลังไหลไหลไหลไปแล้วก็ตึ๊ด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 แล้วอยู่ดีก็ติดเฉยแล้วก็งงมาก แต่กลัวสอบสัมภาษณ์ไม่ได้
ได้เราเก่งอยู่แล้วขอให้สอบติดนะคะ
จริงมันจะได้ไปเป็นพนักงานกับเขาสักที
จริง
<laughs> ฉันเหนื่อยฉันได้มาหาเธอบ่อยขึ้น
ทำได้อยู่แล้ว
จริงเหรอ
ใช่
แล้ว
ซายาวะ ซายาวะ
ขยันมาหน่อยหน่อยนะ เจอตินแต่ไม่เจอนับหนึ่งเจอนับหนึ่งแต่ไม่เจอยายติน สลับกันเจริญ
โอเค ได้เลย
สาธุ อ้าวแล้วไปไหนวะ ป่าดิโอหมายถึงป่าดิโอที่อยู่ค่ายเดียวกับเธอไปไหน
อ๋อ ยังไม่มาเลย
ฮะไม่น่าจะยังไม่มาน่าจะหายไปแล้ว หายไปแล้วนะ
ยัง
หายไปกับเธอแล้วเธอกินเขาไปใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วได้ใช่ไหมเธอกินเขาใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
กินเขาเธอบอกมา
ไม่
กินเขา
อะไรอะไร
ไม่จริงไม่จริงเห็นทำวิจัยอยู่ปี 4ที่จุฬาคณะอะไรบอกข้ามา
อะไรนะครับ
เรียนจุฬาเหรอ
ใช่ในจุฬา
จุฬาปลอมหรือเปล่าไม่เคยเห็นพูดเลยว่าอยู่จุฬา
ไม่บอก
คณะ
ไม่อยากถามว่าเจอแฟนเราหรือเปล่า
ไปซื้อเหรอ ใครครับ ใครอ่ะ
เราอุตส่าห์บอกไปตั้งแต่ในไลฟ์แล้ว
อุ้ยจำไม่ได้คอมเมนต์รัน จำไม่ได้อ่าน
สรุปแล้วชื่ออะไร
ไม่เคยไม่
พี่เมย์
อะไรฉันชื่ออะไร
เป็นไหมอ่ะ
ฉันชื่ออะไร
ไม่เคยบอก
ฉันบอกเธอฉันเพิ่งบอกฉันเพิ่งจะ
คนอ่านคอม
พี่
เลย มาจนมาปุ๊บบอกว่าไม่ได้
แต่ความจำไม่ คือนอนนอนไหมล่ะ
แค่
ก็ทุกวัน
เดินมาบอกว่าไม่ได้แฟนสายก็น่าจะรู้
ทุกวันเลยใช่ไหม ทำไมแล้วเอาเวลาไลฟ์อะไรกี่โมง4 ทุ่ม
ก็ไลฟ์4 ทุ่มถึงตี 1ตี 2อะไรแล้วก็
ไลฟ์ทำไมตี 1คือฉันหลับแล้วค่ะ
เอาก็จะได้แบบว่า
แล้วมานั่งดูดวงแต่เข้าใจแหละว่าถ้าจะดูดวงมันต้องดูกลางคืน
ใช่
แต่บางหลังอ่ะ เปิดสำนักเลยก็ได้นะ เปิดสำนักนี่ไงให้นับหนึ่งมาเป็นเหมือนคนเป็นนายหน้าไง
<laughs>
มอสไหนนี่เหรอ
ไม่เป็นไรเจ้ากันเพราะว่าเราก็ลืมเหมือนกัน
ไม่นาง อ่ะจำฉันไม่ได้ฉันก็จำนางไม่ได้
จำได้เฉยไป
ให้อภัยเพราะฉันก็จำหน้าได้แต่จำชื่อไม่ได้เช่นเดียวกัน
เจน
อ่ะ พี่ชื่ออะไร
คอย
น่า จะจำฉันไม่ได้
เขาเป็นแอคเขาเป็นแอค
แอดหลุมเหรอ
support เรา
ใช่
เราจำได้เขาเป็น
ทำไม
แฟนคลับหลายคนนะดิ อ๋อไอ้นั่นน่ะเหรอ
อันนี้บูม เอ้ยนี่บอสอันนี้บูม
ปล่อยเขาไป
ปลาบูมเมื่อไหร่ปลาบูมหนูจะออก
อะไรนะครับ
เมื่อไหร่ปลาบูมหนูจะออกมา
อ๋อไม่รู้เลยไม่รู้เลยอ่ะ
ชัดนะ
คือเขาเอาแต่พี่ชายสุดที่รักเขาออกมา
อ้าวบูลลี่พี่ฉันเหรอไอ้น้องฉันเหรอ ไม่เขาปักเมทีไรแล้วลูกหายวีอย่างเยปอก็
แต่พี่มอสก็ไม่ได้หายตัวไป
พี่กาคิดถึงจังเลยมาเจอกันอีกเมื่อไหร่อย่าบอกว่าหายไปกับยายตีฉันไม่เอานะ ฮะ
จริงๆปีนึง
ไม่แล้วคือเยกัสเขาป่วยนะเฮ้ย
แล้วเขาจะเจอกูจะเจอ
แต่วันนี้เขาหล่อมาก
แต่ชุดมันจะลอยปีละ
ลอยเนี่ยตัวลอยแล้ว
ลอยทำไมชุดธรรมชาติมากเลยลอง
ธรรมชาติ
ของอู้เป็นภาษาเหนือเพราะในหนังอะคุณอู้ภาษาเหนือ
โอ้สวัสดีครับพี่เอา
ไม่ใช่มาอู้ตรงนี้สิ
<laughs> ครับว่าไงนะ
เพราะในหนังอะมันเหมือนพี่ฟังสำเนียงอะว่า
ใช่เป็นสำเนียงเหนือ
ไม่มันเหมือนแบบคุยกับเพื่อนอะเป็นติดสำเนียงเหนือใช่ไหม
ใช่ครับคนเหนือครับทำไมครับ
คือรู้ว่าเป็นคนเหนือแต่ว่าคือไม่ต้อง คือมันแบบเนียนตอนแรกเป็นคนเหนือเนี่ยจะเนียนนะว่าแบบ
ใช่
แต่กลายว่าคุณไม่เนียนเลยว่าคุณคือรู้เลยว่าคุณมาจากไหน
บ้า เรา character เรา
แต่ว่าเป็นคนดีเขาเป็นคนดีนะ
คนดีคนดีครับ
คนดีกี่โมง คนดีกี่โมงเขาบอกด้วย
5 โมงเย็น
พรุ่งนี้เย็น
จริงเหรอ อู้กับเมือง
ก็เมืองเป็นก็ครับ
อู้บอกเย็นเพราะว่าเป็น
อู้กับเมืองเอาอู้กับเมืองเป็นก็
เป็นก่อครับ
ครับ
แค่สำเนียงเคียงฟังใดแต่ว่าเบาบ่ใด
อ๋อ
อู้บ่เป็นอู้บ่เป็น
โอ้เป็นโอ้มาแม่นโอ้มาจ้างโอ้มาจ้างนะครับโอเคครับ
เหมือนพูดไม่รู้เรื่องอ่ะดิ
อันนี้ภาษาต่างดาวแล้ว แต่ถ้าแหล่งใต้จัดมาเต็มเลยแหล่งใต้จริง
มาไหนมาดิแหล่งใต้ก็ได้นั่น
คนตายวะเนี่ย
คนใต้นั่น
คนตายเหรอ
ผมคนใต้
คนตาย
เหนือใต้อะเหนือใต้
ผมคนใต้คุณคนไหน
คนไหนอะ
คนนะคนนี่
คนตังนั่น
คน
คนตังผมคนตัง
ตั้งไหนขอบ้างดิคนตั้งอะ
ตังไม่มีนั่นคนตังนั่น
ตังไม่มีไม่นี่นครศรี
คนใต้แท้แท้นั่น
เขาคนใต้นะ
คนตังไม่มีตังเลย
นี่นครศรี
โอ้ไม่ได้เอาดอก
นครศรีอะไร
ธรรมราช
ศรีสะเกษ
ผมก็คนนครเหมือนกันครับ
นครไหน
นครนายก
โอ้ย
อุ้ยถ่ายอยู่ห้ามถ่ายครับพี่
ไปแล้ว
ห้ามถ่ายครับ
โอ้ยจริตเยอะ
ตัวจริงอะ
แน่ ทำไมอย่างนั้น
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อโยฮันครับ
โยฮันที่อยู่โรงเรียนอะไรนะตี
เทพประธานครับ
อ๋อโรงเรียนกางเกงสีน้ำตาล
ครับ
ที่ชอบไปตีเขาใช่ไหมฉันต้อง
ผมไม่ได้ตีมีปัญหาเฉยอยากรู้ไปดูเอาเอง
โอ้ฉันดูมาแล้วมันจะพูดยังไงเล่า
ไม่ก็บอกคนอื่น
ฉันไม่บอก ควรไปได้แล้วค่ะคุณนะ
พี่ผมมีรูปให้เอาไหมพี่
เฮ้ยเอา
เฮ้ย โอ้ย
อันนี้คือแบบ
อยากดูหนังเธออีก100 รอบมากเลยอ่ะเพื่อจะมาเอาลูก
เดี๋ยวจะไปดูด้วยวันที่23นะ
ไปดูได้ไหม23 ช่วยหน่อยไปดูหน่อย
23ไป 23ไป
คงจะได้เป็นเรื่องที่สองอะไรที่ฉันต้องดูสองรอบอ่ะเออ
ได้เลย
เธอไม่เห็นฉันหรอ ตามมาของพี่ ก็ไม่ได้เตรียมใจมาฟิน
เอาคล้ายๆกับนิยายที่พี่เพิ่งอ่านจบไปเลยนะคือแบบรุนแรงอินโนเมตมากเลยคือแบบไปทำคนนู้นท้องแล้วคนไปทำอีกคนหนึ่งท้องต่อ